ให้
อยู่ให้
ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้าน Mirin Yakiniku เชียงรายนะคะ วันนี้นะคะเราก็จะไปกินอาหารปิ้งย่างกันค่ะ เป็นร้านเปิดใหม่ในเชียงรายนะคะ
ดูคอนเซ็ปต์ซะก่อน
ดูคอนเซ็ปต์วันนี้เราจะแต่งเป็นโทนญี่ปุ่นกันนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันค่ะว่าที่ร้านมิรินเนี่ยมีอะไรบ้างนะคะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็ถึงชั้นบนนะคะ ก็คือบรรยากาศของร้านนะคะ นี่จะเป็นบริเวณชั้น2นะคะ ก็จะมีโต๊ะนะคะ ที่คอยให้บริการลูกค้านะคะ จะมีอยู่ประมาณ 9 โต๊ะนะคะ ถ้าสมมติว่าใครกลัวว่าจะมาคนเต็มนะคะ ก็สามารถโทรมาสั่งจองได้ก่อนค่ะ บริเวณร้านนะคะก็จะ โล่งนะคะโปร่งสบายสามารถมานั่งทานได้นะคะ เพราะว่าที่นี่เนี่ยก็จะนั่งห่างกันนะคะ เว้นระยะห่างค่ะปลอดภัยมากค่ะ ค่ะตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้าน Mirin Yakiniku สาขาเชียงรายนะคะ เดี๋ยวเราจะเจอกับคุณอ้ำแล้วก็คุณเก๋นะคะ ว่าวันนี้เมนูที่เราจะทานมีอะไรบ้างนะคะ
สวัสดีครับ
ค่ะเมนูแรกเลยค่ะ
ส่วนเมนูแรกจะเป็นชาบูตันนะครับ หรือเรียกอีกชื่อนึงชักแฟบนะครับ เป็นเนื้อส่วนด้านในหัวไหล่
อันนี้นุ่มไหมคะคุณอ้ำ
ถ้าถามความนุ่มก็จะนุ่มประมาณ
ระดับ5
5 ดาวถึง4 ดาว
5 ดาวถึง4 ดาวตัวนี้นะคะ
ครับผม
ถ้าใครอยากทานแบบนุ่มๆก็มาทานเมนูนี้ได้เลยนะคะ
ส่วนเมนูต่อไปจะเป็นนากาอุชิคารุบิครับนากาอุชิคารุบิจะเป็นเนื้อส่วนระหว่างซี่โครงจะเป็นรู้จักในอีกชื่อหนึ่งคือ rib finger ส่วนฮารามิจะเป็นเนื้อส่วนกระบังลมครับ
อ๋อเนื้อส่วน
กระบังลมจะเป็นเนื้อ ที่น้อยที่สุดของเนื้อวัวครับจะ
อ๋อมีน้อยเหรอคะ
แต่ครับมีน้อยที่สุด
มีน้อย
อ๋อมีน้อย
ของเนื้อวัวแต่จะอร่อยและหายากมาก
อันนี้นะคะจะหายากนะคะแล้วก็อร่อยนะคะใครที่เป็นสายเนื้อต้องลองค่ะเมนูนี้นะคะ
ครับตัวนี้ครับ ห้ามพลาดครับครับนิฮิจิหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งคือใบพายครับ
อ๋อใบพายนะคะ
เมนูนี้จะเป็นพรีเมียม Yakiniku จะเป็นเนื้อที่ทางร้านตัดแต่งแล้วก็คัดมาอีกทีหนึ่งครับจะเป็นเนื้อส่วนสันคอด้านในครับ
อ๋อ ต่อไปเป็นเมนูนี้เลยค่ะ
ค่ะ
ชักโลครับชักโลก็จะเป็นเนื้อส่วนคอเหมือนกันครับส่วนคอแต่จะเป็นส่วนขาหน้า
ต่อไปเมนูนี้ค่ะ
Sony จะเป็นเนื้อส่วนน่องครับ
อ๋ออันนี้จะเป็นเนื้อส่วนน่องนะคะใครชอบส่วนไหนเลือกได้นะคะทางร้านมีให้บริการหมดเลยต่อไปเป็นเมนู
ซาบาระจะเป็นเนื้อส่วนตรงท้องครับ
อ๋อนี่ส่วนตรงท้องก็จะมีมันติดมาด้วยนะคะใครที่ชอบมีมันนิดๆนะคะมาตรงนี้เลย
ครับ ครับ
เมนูจานนี้ชื่อว่าอะไรนะคะ
จานนี้จะเป็นลิ้นวัวพรีเมียมครับผม
อ๋อลิ้นวัวพรีเมียมนะคะ
อันนี้จะเป็นหมูคุโรบุตะราดซอสญี่ปุ่นครับนี่ก็จะเป็นหมูคุโรบุตะราดซอสเกาหลีครับอันนี้จะเป็นเนื้อหั่นเต่าซอสญี่ปุ่นนี่เป็นสันคอราดซอสเกาหลีนี่เป็นสามชั้นธรรมดา
แล้วก็เมนูนี้ค่ะ สามอันนี้อะไรนะคะ
ส่วนเมนูนี้จะเป็นสันคอราดซอสญี่ปุ่นครับตัวนี้จะเป็นตับน้ำมันงา
อันนี้ ตับน้ำมันงาค่ะ
อันนี้จะเป็นสันคอ
สันคอใช่ไหมคะ
อันนี้เป็นสามชั้นราดซอสเกาหลีครับสามชั้นราดซอสญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ครับ
ค่ะแล้วก็เมนูนี้คือยำแซลมอนใช่ไหมคะยำแซลมอนค่ะ
ยำแซลมอนครับ
แป๊บเดียวนะคะ เดี๋ยวเราจะได้รีบไปกินได้รีบกันกินค่ะ
โอเคครับเป็นไงบ้างครับผมตอนนี้
ตอนนี้นะคะกำลังหิวมากนะคะ โอ้ดูควันนะคะกลิ่นหอมมากนะคะแล้วก็เนื้อที่นี่เกรดพรีเมียมรับรองว่าอร่อยมากๆเลยค่ะ
ไฟด้วยครับ
โอเคไหมคะ ไม่โอ้เริ่มสุกแล้วนะคะนี่สุกแล้วนะคะ นุ่มๆเลยนี่นะคะเดี๋ยวแม่จะชิมให้ดูนะคะ พี่เกณฑ์ดูแม่ชิมนะ
อืม
คนชอบเท้ารัวๆค่ะอร่อย
แต่พี่เก้นตอนโตเท่าไหร่แน่แล้ว
ตอนเกณฑ์บอกอร่อยไหมลูก อร่อยครับพี่ไหมคะเดี๋ยวนะ
อาตุนใส่ ข้าวเหนียว
อร่อยไหมคะ อร่อยแม่ ไก่อร่อยไหมลูกอ่ะชิมให้พ่อๆดูสิ ไก่อร่อยไหมคะอร่อยเนาะอร่อยหมดทุกอย่างเลย